สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวผู้ไทยและก็สองแสบนะคะ วันนี้เห็นผลไม้ ก็คือพวกเราจะมาชิมผลไม้นะคะ ให้ทุกคนดูนะ วันนี้สาวผู้ไทยมีกีวีสีทองนะคะ กีวีสีทองจะมีขนาดใหญ่ประมาณนึงนะคะ แล้วก็เป็นกีวีสีแดงค่ะ เดี๋ยวไปลองทานกันนะคะ
กีวีทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือเขาไม่มีขนค่ะทุกคนค่ะ และเวลาทานนะคะ จะไม่ค่อยรู้สึกคันนะคะ ใครเป็นเหมือนสาวผู้ไทยบ้าง เวลาสาวผู้ไทยทานกีวีสีเขียวนะคะ จะให้ความรู้สึกคันตรงที่คอนะคะ ทุกคนคะ แต่ว่ากีวีทั้งสองชนิดนี้นะคะ คือทานไปแล้วไม่มีการคันค่ะทุกคนค่ะและ
ลูกแตงโมเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีสีเขียวรอบๆนะคะ
เนื้อของกีวีสีแดงนะคะ เวลาสุกคล้ายๆกับเนื้อกีวีสีเขียวค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเขามีความหวานและก็หอมกว่าค่ะ ส่วนกีวีสีทองนะคะ เวลาเขาสุกเขาจะมีรสหวานค่ะ เพียงแต่เขาไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาจะมีความพิเศษก็คือเนื้อเขาจะออกแน่นๆนะคะ แล้วก็จะให้ความแบบหนึบๆนะคะ รสชาติแบบหนึบๆกว่านะคะ และการเก็บรักษาของเขาสาวผู้ไทยคิดว่า กีวีสีทองนะคะ เราเก็บไว้ได้นานค่ะ ส่วนกีวีสีแดงแล้วก็กีวีสีเขียวสาวผู้ไทยรู้สึกว่า
ส่วนนี่นะคะเป็นลูกฟิกของเรานะ
เขาจะสุกเร็วแล้วก็ อาจจะเละเร็วถ้าเราเก็บไว้นานแต่กีวีสีทองของเรานะคะเก็บไว้ได้นานมากเลย
จากสวนเหลืออยู่แค่ 2ลูกเองค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะผ่าให้ทุกคนดูเนาะ
และในมือที่สาวภูไทยกำลังผ่านั้นเขาคือลูกฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งนะคะ รสชาติของเขาก็จะมีรสหวานอย่างเดียวค่ะ มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะ
ค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะพวกเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปพวกเราจะพาไปทำอะไรรอติดตามนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย